ครับพี่น้องครับผู้ติดตามช่อง YouTube วิน ชาแนล ครับวันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวที่วัดภูกุ้มข้าวนะครับอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง บรรยากาศทางเขาวัดครับยางมาเลยครับเพิ่น แต่งไว้อย่างสวยสดงดงามนะครับจะพามาเบิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดภูกุ้มข้าวนะครับพี่น้องอาจจะเคย ได้ยินสื่อเสียงเพิ่นมาแล้วนะครับตามสื่อต่างๆนะครับนี่เดี๋ยวเสียพาแวะจุดแรกนะครับแม่ตะเคียน นะครับ แม่ตะเคียน สี สีสวรรค์นะครับผม มันทุกอย่างนะครับแต่ละหม่องมันมีประวัติมีตำนานเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ให้เกียรติสถานที่เพิ่นนะครับ เพิ่นแม่เพิ่นก็นุ่งขาวห่มขาวสาธุเด้อ ลูกหลานมาถ่าย YouTube มื้อนี้นะครับ ขออนุญาตมาดคำต่อแม่ต่อย่านะครับผม นะครับก็มีคนผู้คนมา ขาบมาขอพร เพิ่นว่าไก่มือเราเด้เพิ่นว่า <laughs> ครับผมมีโซ่น้ำกันครับ ครับมาจากไสนอครับคุณแม่ โอ้โพนทองอำเภอแว้งสีแดงเลือดไทย ครับผมนี่ครับแม่ตะเคียน ครับ อ่าที่พาขึ้นไปเบิ่งอีกจุดหนึ่ง นะครับผม อ๋อครับ ครับสาธุอ๋อเขามาจากไสนอครับ
จ้ามาแต่กำมะลาไส
กรมราไสอ๋อสาธุสาธุครับผมครับ
จ้าให้ได้สามตัว
คือกันคือกันครับผมเบิดหนี้เบิดสินรางวัลที่หนึ่งน้ำกันครับ <laughs> ครับ ที่ถ้าจะพาพี่น้องไปเบิ่งองค์ปู่พญานาคครับ พี่น้องก็เดี๋ยวเบิ่งแล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อกดคอมเมนต์นะครับพลังบวกซอยกัน นะครับสำหรับสายย่านสายมู่ นะครับ พาพี่น้องไปไหว้องค์ปู่พญานาควิรูปักโขนาคราชนะครับสร้างขึ้นโดยคู่บาแม่น นะครับ นี่ก็จะเป็นจุด ขายอาหารนะครับจุดเอ่อ ขายขายเอ่อพวกเอ่อบุ หมองเครื่องสักการะนะครับแล้วก็มีหมอง ผ่านใบสีให้บูชานะครับ แล้วก็ ผ้าทั่วครับบรรยากาศแดดอบเอาเลยพี่น้องมื้อนี้ครับฝนก็ทิ้งช่วงในช่วงนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นภาพพี่น้องมาเบื้องมุมน้ำตกซะก่อนครับ นะครับบรรยากาศก็จะแดดจักหน่อยนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดนะครับคนก็มานี่จักหน่อย นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบื้อง หางพญานาคนะครับพาพี่น้องไปลอดหางเพิ่นนะครับไปลอดท้องเพิ่น เพื่อความเป็นสิริมงคลนะพี่น้องเนาะสำหรับสายย่านสายมู่นะครับนี่ก็จะเป็นโซนน้ำตก นะครับ นี่ครับเพื่อก็จะเป็น องค์ปู่พญานาควิรูปักโขนาคราชนะครับผมสาธุน้ำกันผ้าสายย่านสายมู่มาเบิงนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไป เบิง ลำโตเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศกะฮ้อนพี่น้อง ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาพี่น้องครับมีโอกาสก็ประพฤติปฏิบัติธรรมเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับ องค์ปู่พญานาคเพิ่นก็มักคนทำบุญเด้นะครับมักคนมีศีลมีธรรม
โอ้ล่มโต
นะครับงามงามงามครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาพี่น้องช่องวินชาแนลลอดท้องเพิ่นเอาสิริมงคล เอาโศกเอาไส้น้ำกันครับ นี่ นะครับมุมนี้มุมนี้นี่แหงงามครับพี่น้องสวยงามเลย ครับผม พาพี่น้องลอด นะครับลอดไปน้ำกันเอาโศกเอาหมานน้ำกัน นะครับนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจีผ้ารอดแล้วครับ ครับรอดแล้วเด้อสาธุน้ำกันครับ ถ้าข้อมูลนะครับคือ ว่าผิดนะครับน่าจะเป็นสร้างผู้เดียวกันกับ ผู้ที่ปั้นพญานาคอยู่อ่างธวัชชัยนะครับนี่มุมนี้ครับ นี่เป็น นี่เลยมุมนี้ก็สวยงามเลยพี่น้องครับพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่ครับผม สวยงามนะครับเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาพี่น้องลอดออกไป นะครับอ่าลอดท้องเพิ่น ลอดท้องปูวิรูปักโขนะครับ เอาโศกเอาหมาน้ำกัน นะครับการงานเจริญรุ่งเรืองสำเร็จสมปรารถนาทุกประการ นะครับ มุมงามป่ะพี่น้องสวยงามเลย ครับ นะครับ สวยงามเลย
โอ้งาม
สำหรับสายย่านนะครับพี่น้องเบื้องเราก็สาธุน้ำกันขอพรเพิ่นน้ำกันครับ กับช่องวินชาแนลครับ นะครับอาจารย์เอกะ